ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการบวกเอกนามกันค่ะ การบวกเอกนามนั้นนะคะ การที่เราจะนำเอกนาม2เอกนามมาบวกกันได้ เราจะมีเงื่อนไขว่าเอกนาม2เอกนามนั้นจะต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเอกนามที่คล้ายกันเราก็ได้เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเอกนาม2เอกนามนั้นจะคล้ายกันได้ก็ต่อเมื่อค่ะ ประเด็นที่1เลย เอกนามนั้นนะคะจะต้องมีตัวแปรชุดเดียวกัน ต่อไปนะคะเมื่อมีตัวแปรชุดเดียวกันแล้วค่ะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเลขชี้กำลังของตัวแปรตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามนั้นจะต้องเท่ากันด้วยนะคะ จึงจะทำให้เอกนาม2เอกนามนั้นเป็นเอกนามคล้ายกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่า 3x กับลบ 7x ค่ะ เอกนาม2เอกนามนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกัน เนื่องจากมีตัวแปรตัวเดียวกันค่ะ คือตัวแปร x ที่สำคัญนะคะ ตัวแปร x นั้นก็มีเลขชี้กำลังเป็น 1 เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเรามาดูชุดที่2 ชุดที่2 เราจะเห็นว่าเอกนามตัวแรกนะคะ ก็คือ xy กำลัง2ส่วน3ค่ะ คล้ายกับเอกนามลบ 7xy ยกกำลัง2เราจะเห็นได้ว่ามีตัวแปร x ตัวแปร x ทั้งคู่ค่ะ มีตัวแปร y ตัวแปร y ทั้งคู่ และที่สำคัญค่ะ ตัวแปร x ก็ยกกำลัง1ทั้งคู่ ตัวแปร y ก็ยกกำลัง2ทั้งคู่นะคะ ส่วนสัมประสิทธิ์นะคะ เด็กๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามแต่ละตัวนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเท่ากันนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้เรากลับมาทบทวนเอกนามคล้ายกันแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะเราก็จะเข้าสู่การบวกเอกนามนั่นเองนะคะ การบวกเอกนามนั้นนะคะ เราก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า ผลบวกของเอกนามที่คล้ายกันจะเท่ากับผลบวกของสัมประสิทธิ์ค่ะ คูณอยู่กับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปรนะคะ หรือการคูณกันของตัวแปร ส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปรนั้นหมายความว่าก็คือตัวแปรตั้งแต่1ตัวขึ้นไปนะคะ หมายความว่าเราจะต้องหาสัมประสิทธิ์นั้นนะคะนำสัมประสิทธิ์นั้นมาบวกกันก่อน แล้วเมื่อเราบวกผลบวกของสัมประสิทธิ์เสร็จแล้ว ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ซึ่งจะตามหลังด้วยส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปรก็คือตัวแปรนั่นเองนะคะ หรือการคูณกันของตัวแปร การคูณกันของตัวแปรนั้นก็หมายความว่ามีตัวแปรตั้งแต่2ตัวเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ แต่ในกรณีที่เอกนาม2เอกนามนั้นไม่คล้ายกัน เช่นลบ 7x กับลบ 7y เราก็สามารถที่จะเขียนเอกนาม2เอกนามนี้ให้อยู่ในรูปการบวกได้เช่นกัน โดยสามารถเขียนเป็นลบ 7x บวกลบ 7y นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องหาผลบวกใดๆก็ตาม แต่นำเขามาเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างในการหาผลบวกของเอกนามต่อไปนี้กันค่ะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ วิธีทำนะคะ วิธีทำข้อที่ 1 ของเราค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า 3x บวกวงเล็บลบ5คูณ x ค่ะ จะเท่ากับนะคะ เราก็ใช้วิธีตามหลักการเลย เราก็จะเห็นได้ว่า ผลบวกของเอกนามที่คล้ายกันนะคะเอกนาม2เอกนามนี้คล้ายกันแน่นอนนะคะ มีตัวแปรเป็นตัวแปร x ทั้งคู่ และมีเลขชี้กำลังเป็น 1 ทั้งคู่ค่ะ วิธีการหาผลบวกของเรานะคะ เราจะหาผลบวกโดยนำสัมประสิทธิ์นะคะของเอกนามแต่ละตัวมาบวกกันค่ะ ซึ่งสัมประสิทธิ์ของเอกนามตัวแรกนะคะของ 3x ก็คือ 3 ค่ะ ก็จะได้เป็น 3 ค่ะ บวกอยู่กับสัมประสิทธิ์ของพจน์ที่2นะคะก็คือลบ5นั่นเองนะคะ แล้วคูณอยู่กับส่วนที่อยู่ในรูปของตัวแปร ซึ่งตัวแปรของเรานะคะก็คือ x ดังนั้นเราก็จะได้ว่า3บวกลบ5 3บวกลบ5ค่ะ คูณอยู่กับ x นั่นเอง ดังนั้นนะคะเมื่อเราเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกของสัมประสิทธิ์แล้ว และคูณอยู่กับตัวแปรแล้วค่ะ สิ่งต่อไปที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ก็คือการหาผลลัพธ์ของสัมประสิทธิ์นั่นเองค่ะ3บวกลบ5นะคะ3บวกลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2ค่ะ มีค่าเท่ากับลบ2ดังนั้นเมื่อสัมประสิทธิ์ของเรานะคะ บวกกันแล้วมีค่าลบเท่ากับลบ2ก็จะได้เป็นลบ2คูณกับ x นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะข้อนี้ตอบได้เลยนะคะลบ 3x บวกลบ 5x เท่ากับลบ 2x นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบค่ะ มีค่าเท่ากับลบ 2x นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 2 กัน วิธีทำนะคะ ข้อที่ 2 3xy ค่ะลูก บวกกับลบ10 คูณอยู่กับ xy เช่นกันนะคะ เอกนาม2เอกนามนี้นะคะ มีตัวแปรคือ x คูณ y x คูณ y ทั้งคู่ เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องจับตัวเลขนะคะสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมาบวกกันค่ะ ตัวเลขหน้าตัวแปรนะคะสัมประสิทธิ์ของพจน์แรกคือ 3 ค่ะ 3 บวกกับลบ10 ค่ะ คูณอยู่กับวงเล็บปิดนะคะ x y ซึ่งเป็นตัวแปร 2 ตัวที่คูณกันอยู่ค่ะ หน้าที่ต่อไปของเด็กๆค่ะลูกก็คือจับตัวเลขด้านในวงเล็บมาบวกกัน 3 บวกลบ10 แน่นอนค่ะได้ลบ7ค่ะ ดังนั้นค่ะ ข้อนี้คำตอบของเราก็คือลบ 7xy นั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยค่ะ ตอบ ลบ 7xy นั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบของเรา ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า วิธีทำนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ 5x z กำลัง 2 ค่ะ บวกกับลบ 3x z กำลัง 2 ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเหมือนเดิมค่ะ เอกนาม 2 เอกนามนี้จะเป็นเอกนามที่คล้ายกันเนาะ ดังนั้นเหมือนเดิมเลย จับสัมประสิทธิ์ 2 ตัว 2 เอกพจน์นี้นะคะ มาบวกกัน ตัวเลขของพจน์หน้าคือ 5 ค่ะ บวกกับตัวเลขด้านหลังค่ะ คือลบ 3 ค่ะ ตัวแปรของเราค่ะ คือ x z กำลัง 2 ดังนั้นต่อไปเด็กๆสามารถที่จะหาผลลัพธ์ของตัวเลขนะคะ ด้านหน้าวงเล็บได้เลย 5 บวกลบ 3 ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ 2 นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น 2 คูณอยู่กับ x z ยกกำลัง 2 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยนะคะคำตอบของเราก็คือ 2 x z ยกกำลัง 2 นั่นเอง ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่าการบวกเอกนามนั้น จะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนาม 2 เอกนามเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ แล้วเมื่อเป็นเอกนามที่คล้ายกันแล้ว เด็กๆก็นำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรนะคะ มาบวกกัน แล้วเมื่อเราหาผลลัพธ์ของตัวเลขนั้นเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะคูณอยู่กับตัวแปรนะคะ ที่คูณอยู่กับเอกนามที่คล้ายกันนั่นเอง นี่คือการหาผลลัพธ์ในเรื่องของการบวกเอกนามนั่นเองค่ะ